ครับ
พร้อม
ห้า สี่สามสอง
ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ
เป็นคนแก่
In the Van ทุกคนนะคะ ตอนนี้หนูชี่อยู่ที่บ้านสวนคุณจำลองแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
เปียกตลอดทางเลยสิ
เปียกตลอดทางมาเลย โอ้โห เปียกแฉะ โอ้โห แบบชื้น พูดเลย ไม่ได้โดนน้ำสักนิด เหงื่อทั้งนั้น อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนคุณจำลองแล้ว เราก็เจอตัวคุณจำลองแล้วค่ะ จุกจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ จุกจ๋า ขอเสียงหน่อยเร็ว
อายปะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู บ้านอัปเดต บ้านของเราหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อืม อืม
ซึ่งมาที่แรกของเราเลยค่ะกับธุรกิจใหม่ของคุณจำลองเขา
อ่า ธุรกิจเก่าเขานี่เป็นอะไรนะ
ธุรกิจเก่านี้เป็น เอ่อข้าวต้มมัดนะคะ
อ่า
เหนียวห่อกล้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้กล้วยก็เริ่มไม่มีแล้ว
อืม
น้ำตาลแพง
อืม
นะคะ กะทิก็แพง
ข้าวเหนียวก็แพง
ข้าวเหนียวก็แพง เปลี่ยนมาค่ะ มาถึงหน้ามะม่วงแล้วเปลี่ยนธุรกิจมาเป็นส้มแผ่นค่ะ
อืม นี่ อันนี้คือส้มแผ่น
ใช่ ส้มแผ่นบ้านเราเรียกส้มแผ่นนะคะ ซึ่งกรรมวิธีของเขาเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเท่าแต่ก่อนนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยใช้ ระบบแมนนวลทั้งหมดเลย ก็คือทำการสับมือกว่าจะได้แต่ละลูกแต่ละลูก
อืม
แต่อันนี้ไม่ต้องแล้ว ฝานฝานฝานแล้วเอาลงเครื่องปั่น เพราะว่าใช้เครื่องปั่นเป็นแล้ว นี่อย่าหาว่าลูกสาวเขาไม่ซื้อเครื่องปรุงเครื่องปั่นให้ฉันเขาซื้อให้นะเขาซื้อให้
อืม อืม
แต่เขาไม่ใช้
เออ
ใช้ไม่เป็น งงกัน เพื่อพอใช้เป็นแล้วเออ ง่ายนี่หว่า
อืม
นั่น สบายเลย
เออสบาย
สบายเลยไหม
ข้างในมีอะไรอีกอ้าวกล้วยยังพอเหลือนี่
อ่ากล้วยก็ยัง อ๋อ กล้วยก็ยังมีเอามาตาก
โอ้เยอะนะน่ะ
อ่ะยังมีกล้วยอีกเหรอ
ยังไม่ได้ปอกเป็นสิบหวี
ว้าวนะ
อืม อ๋อแต่ว่าไม่ได้ทำไอ้นี่แล้ว
ไม่ไม่ทำอ่าข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
เพราะว่าขั้นตอนมันยุ่งยาก
ข้าวต้มมัดมันจะได้หยุดอย่างเงี้ยหยุดเลยไม่ตาเนี่ยถ้าอยากไว้กินนั่น
กว่า กว่า อ๋อ
สองสามมัดน่ะ
โอ้ขยะเอาก็ยังทำอยู่
ค่ะ
ธุรกิจข้าวต้มมัดก็ยังทำอยู่ คือเขาไม่
อ๋อ
ทำเยอะทำเยอะ
ทิ้งอะไรสักอย่างเลย ถามอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคุณจำลอง คุณจำลองคะ คุณมีเวลานอนไหมคะ
ไม่มี
คุณเอาเวลาไหนนอนคะ
เฮ้ย
ไม่มีเวลานอน
ไม่นอนเลยนะคะเพราะว่าสนุกกับการที่ทำพวกนี้มาก
ไม่นอนไม่นอน
เอามีนี่อีก
นอกจากนี้ยังมี
นี่
ปลาอีกค่ะ ปลา อันนี้เขาจะปลาช่อน
แดดเดียวเหรอ
ช่อนโดดเดียว
แดดเดียว
ช่อนแดดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียว ต้องแดดเดียวแล้ว เพราะว่าหลายแดดมันไม่ไหว
แห้ง
มันแห้งนะคะ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ไม่เคยหยุด ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหยุด แม้แต่วินาทีเดียว
ไม่ได้นอนจริง
ไม่เคยได้พัก ไม่ได้ผ่อน เนี่ย แม่ฉันขยันมาก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทอดสายเลือดความขยันมาให้ฉันเลย ฉันพูดนิดเดียว นิดเดียว
อ้าวนี่ไม่ทำอะไรแล้ว
ขยัน
อ้าวเก็บแล้วเหรอ เนี่ยพอจะถ่ายก็เก็บ
อืม
เนี่ยอวดไม่ได้เลย <laughs> ยองยองยองเก็บไปเลย
<laughs> เก็บแล้วเก็บ
ได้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 
ได้ได้ได้
เนี่ยเออเออ
พอแล้วพอแล้ว
ไป
แล้วพอเขาแขวนปุ๊บเราก็ออก
อ้าวไปไหนอ่ะ
<laughs> ไม่ทัน
นี่ มะเขือเทศ
นี่
นี่มะเขือเทศ
เดี๋ยวนี้ปลูกมะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศนะคะปลูกมะเขือแม่ฉันที่ปลูกอะไรก็ขึ้น
อืมนี่
เขาบอกเขาปลูกไม่งามแต่ว่าเขาปลูกสวยทุกอย่างนะ
นี่ก็คะน้า
นี่คะน้า คะน้า
แล้วมีอะไรไหมมีอะไรอัปเดตไหม นี่เหรอ
ตายแล้วครับ
<laughs> อันนี้เหรอ
ตายแล้ว
อ๋อนี่มะนาว
ตายแล้ว
มาตายตอนแพงซะด้วย
เออนั่นน่ะสิและตอนแพงทำไมไม่มีลูก
อืม
ไม่แข็งแรงเลยพวกมัน
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ตายนี่มะกรูดใช่ไหม
เนาะ เออมะกรูดก็ตายว่ะ
โอ้แต่เสียดายมะกรูดบ้านเรามีต้นเดียว
อืม แล้วก็มีมะนาว
นี่ครับมะนาว พอมีพอมี
เออ มันน่ามันน่าจะโตทันเรากลับไปเนาะ
<laughs> วันเดียวสองวันเนี่ยนะ
<laughs> ดูสิ นี่คือปากกระลวย
มีกล้วย
นี่
โอ้นี่มีมีมี มีอยู่โอ้ยนี่
แม่ฉันก็เก่งนะ
โอ้ยกล้วยยังมีเยอะอยู่
เออ แม่ฉันเก่งนะทำทุกอย่างคนเดียว
อืม
เพราะพ่อก็ ตอนนี้ก็ ไม่ ไม่ทำไม่ไม่ได้ทำทำอะไรช่วยไม่ได้อืมเพราะว่าไม่มีแรง
อืมไม่ไหว
อะไรแม่ฉันก็ทำคนเดียวโอ้ถางเถิงคนเดียว
อืม
ก็ทำไปทั้งวัน แต่สิทธิ์อยากกินนั่นเดี๋ยวเขาก็ร้องเรียกอย่างโอ้แค่นั้น
<laughs> อ่ะอ๋อ
นางก็เสียดายจะตัดต้นไหนทิ้งก็เฮ้ยก่อนไม่ก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
อืม
ไอ้ตรงนี้ตายเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยตายยังไม่ให้ออกเลย งงเหมือนกันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเสียดายมัน
อ่ะ
อ่ะก็วันนี้นะคะมาอัปเดตบ้านของเราให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงก็ใครที่บอกว่าร่มรื่น น่าอยู่ คิดดีๆ <laughs> มันร่มรื่นมันน่าอยู่แหละแต่ว่ามันก็ต้องจัดสรรของมันหน่อย
<laughs> อืม อืม
เรายังไม่ได้ไม่อยู่เต็มที่แล้วก็ เขาก็ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เราเข้ามาอยู่
อืม
ใช่ เดี๋ยวอีกไม่นานฉันจะไล่เขาออกแล้วทั้งสองคน ออกจากบ้านฉันไปซะ <laughs> เป็นไงลูกอกตัญญู
อืม
<laughs>